สวัสดีทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ThxCom หรือ Comic Store นะครับ ได้หมดครับ เพราะ Ice ThxCom เจ้าของเดียวกับ Comic Store วันนี้ผมพาดูเมนบอร์ดอีกหนึ่งรุ่น ต้องบอกจากใจก่อนเลยว่า ผมหาราคามันไม่เจอ เขาส่งมาแล้วผมเห็นฟีเจอร์ เห็นฟังก์ชันว่า เฮ้ย มันครบนี่หว่า แล้วก็ดูแล้วว่ามันน่าจะเป็นเมนบอร์ดราคาประหยัด ผมเดาว่าน่าจะอยู่ช่วง 4,000 กว่าบาท หรือถ้าเกิดฟลุกจริงๆเซอร์ไพรส์จริงๆ อาจจะไม่ถึง 4,000 แต่คิดว่าน่าจะ 4,000 กว่า ไม่น่าจะข้าม 5,000 ครับสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้ แล้วนี่ก็คือ ASRock B650M-H/M.2+ มีคำว่าตัว M ครับ ย้ำกันอีกครั้ง M หลังจากชิปเซตนะครับ B650 คือชิปเซต B650 M มันบ่งบอกถึงไซส์ว่าเป็นไซส์ Micro ATX Micro คืออะไร แคบกว่า ATX ปกตินิดนึงนะครับ และสั้นกว่า ATX ปกตินิดนึง แคบกว่าไม่เป็นไรครับ ไม่ค่อยถูกตัดฟีเจอร์จากความแคบ แต่ไซส์มันเล็กลงใส่เคสเล็กได้ ใส่เคสไมโครได้ แต่ความสั้นกว่าคือสล็อตบางอย่างจะหายไปนะครับ ทีนี้ครับ บอร์ดตัวนี้เนี่ยมัน support CPU ที่เป็น AMD Socket AM5 หรือ AM5 ผมแนะนำแบบนี้ที่เหมาะเลยนะครับ คือ CPU AMD ที่ขึ้นต้นด้วยเลข 7 7,000 ต่างๆ 7600X คือเหมาะกับชุดภาคจ่ายไฟของเมนบอร์ดตัวนี้ เพราะบอร์ดตัวนี้ชุดภาคจ่ายไฟจะเป็น6บวก1บวก1 120 วัตต์ ถามว่าใส่ 7800X ได้ไหม ไม่ดีครับ 7,900 ได้ไหม ไม่ดีครับ ตัวที่เหมาะคือ 7600X หรือ Ryzen 5 กำลังดี เพราะบอร์ดมันราคาเท่านี้ เน้นใช้งาน เน้นความประหยัด เน้นความคุ้มค่า เน้นการเชื่อมต่อฟีเจอร์ ฟังก์ชัน จุดต่างๆ interface ต่างๆ ไม่ต้องเยอะมาก เน้นใช้งานเป็นหลัก ไม่เน้นความสวยงาม ทีนี้ฮะ เรื่องของ RAM Support RAM ที่เป็น DDR5 อยู่แล้ว AMD Expo ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ผมขอไม่พูดชื่อแบรนด์ก็แล้วกัน ใส่ได้ 2 สล็อต เพราะเป็นบอร์ดราคาประหยัดนะครับ ถ้าเกิดบอร์ดราคาไม่ประหยัดแพงขึ้นไปเป็น 6,000 กว่า 7,000 กว่า 8,000 เราจะได้เห็น RAM 4 สล็อต RAM DDR5 ที่ support ตามสเปคของ ASRock รุ่นนี้นะครับ bus 6,200 บวก แต่ถ้าให้แนะนำ 5,600 6,000 เท่านี้พอแล้ว อย่าไปฝืนเยอะ แค่นี้ก็ใช้กันไม่หวัดไม่ไหวแล้ว สล็อต M. นะครับ หรือว่า M.2 บอร์ดตัวนี้มีทั้งหมด 3 สล็อต แต่สำหรับ SSD จริงๆ จะเป็นแค่ 2 สล็อต สล็อตแรกครับ อยู่เหนือการ์ดจอ ตัวนี้จะเป็น Blasting หรือว่า Blasting Gen 5 X4 สล็อตด้านล่างอยู่ตรงนี้ครับ Gen 4 X4 ส่วน M. อีกหนึ่งคือตัวนี้ครับ 2230 นะครับสำหรับ M.2 Wi-Fi บอร์ดตัวนี้ไม่ได้แถม Wi-Fi include มาให้ ไม่มี Wi-Fi module มาให้ คุณไปหาซื้อ Wi-Fi มาดูเอา 300 400 500 แล้วแต่เลยว่าคุณจะใช้โมดูล Wi-Fi ที่ support 5 กิก 6 กิก หรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับ แต่ขออย่างเดียวว่าต้องเป็น 2230 key E เท่านั้น ซึ่งตรงเนี้ยด้านบนซ้ายมือสุดนะครับ จะมี mounting สำหรับรับเสาสัญญาณ Wi-Fi ติดตั้งได้นะครับ ทีนี้ครับถัดมาเรื่องของสล็อตอื่นมีมาให้แค่นี้ PCIe X1 ปลายเปิดนะครับ X1 ปลายเปิดทั้งหมด 2 สล็อต ตรงนี้ใส่ได้แค่ X1 แหละ เพราะมันติดหัว M. เห็นไหมอันนี้ X1 คุณจะใส่ X4 ก็ได้แต่วิ่งแค่ X1 ถัดมาครับดูกันต่อที่ปลั๊กไฟเลี้ยง CPU 8 pin 1 หัวสำหรับ CPU 24 pin สำหรับเมนบอร์ด PWM มีกี่หัวครับสำหรับพัดลม อยู่ตรงนี้ 1 หัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น CPU fan เลย ถัดมาตรงนี้ครับ chassis fan หรือว่า water pump ด้านข้างมีไหม มีอีกหนึ่ง chassis fan เหมือนกัน และก็ water pump ข้างล่างมีอีกไหม มีครับอยู่ตรงนี้ chassis fan เหมือนกัน หรือ water pump ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ไม่มีครับ เท่ากับว่าเบ็ดเสร็จ PWM 4 pin จะมี 1 2 3 และ 4 มี 4 หัวถามว่าเพียงพอไหม sink 1 ตัว พัดลมเคสอีก 3 ตัว ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเชื่อมต่อแบบ 1 ต่อ 1 1 หัว 1 พัดลม แต่สำหรับบางคนสามารถที่จะ adapt ได้ครับ ปรับเปลี่ยนได้ 1 หัวสามารถใส่สาย Y 1 ไป 2 พัดลม หรือ 1 ไป 3 พัดลมก็ยังไหว เพราะด้วยความที่ว่ามัน slash water pump เนี่ย มันจ่ายกระแสเยอะเพียงพอต่อพัดลม 2 หรือ 3 ตัวแน่นอน ถัดมาครับ หัวเชื่อมต่อตัวนี้ครับ นี่ USB ตัวนี้ 3.2 Gen 1 ไปหน้าเคส สังเกตดูดีๆ บอร์ดตัวนี้ไม่มี Type E หรือว่าไม่มี Type C internal ถ้าคุณจะใช้ Type C เดี๋ยวไปเสียบที่ด้านหลัง มี 2.0 internal มาให้สำหรับ fan hub ARGB หรืออาจจะเป็นชุดน้ำที่ต้องใช้ USB 2.0 internal นี้มีมาให้ 2 หัว ซาวตัวนี้ผมบอกก่อนว่าเป็น 7.1 นะครับ 7.1 นะครับ แล้วก็ด้านหลังครับนี่เลย ตัวนี้ถ้าเราใส่ CPU ที่เป็น Graphic Integrate นะครับ มีกราฟิก on CPU คุณสามารถที่จะ output ออกเป็น DP หรือ DisplayPort HDMI ได้ Support สูงสุดคือ 4K 120 Hz ทั้งคู่ ที่ผมแปลกใจคือสวิตช์ตัวนี้ครับ ไม่คิดว่าบอร์ดตัวนี้ราคาประหยัดแบบนี้ หรือว่าหน้าตาแบบบ้านๆ โง่ๆ ดิบๆ แบบนี้จะมีสวิตช์ตัวนี้มาให้ นี่คือสวิตช์ Flashback BIOS โดยที่ไม่ต้องเปิดเครื่อง คุณเอาไฟล์ใส่ USB เสียบเข้าไปแล้วก็กดสวิตช์ตัวนี้ค้างไว้สัก3วิ5วิ เดี๋ยวมัน Flash BIOS ให้ USB 2.0 2 ช่อง ตรงนี้ครับ 3.2 Gen 1 Type C แล้วก็ 3.2 Gen 1 Type A เหมือนกัน 3.2 Gen 1 Type A อีก 2 ช่อง LAN ตัวนี้ Maximum สูงสุดคือ Support 1 Gigabit per sec 10 เมก 100 เมก 1000 เมก ได้หมด Sound อย่างที่บอกครับเป็น 7.1 Channel บอร์ดตัวนี้ไม่เน้นไฟ เพราะมันไม่มีไฟ แล้วก็ไม่มีหัว RGB หรือหัว ARGB เลย แต่สิ่งที่ ASRock ทำมาแล้วไม่เคยลืมคือ มาดูใกล้ๆครับ สวิตช์ตัวนี้ครับ เป็น Short Circuit Switch นะครับ CLR CMOS ก็คือสวิตช์ Clear CMOS ทำงานยังไง ถ้าเราไม่อยากจะถอดถ่านเพื่อ Clear CMOS เพราะติดการ์ดจอ การ์ดจอต้องแกะนะครับแกะเสร็จปุ๊บค่อยมาถอดถ่านเพื่อ Clear CMOS ไม่ต้องครับ คุณเอาเหรียญบาทหรือเอาไขควงจิ้มเข้าไปที่สวิตช์ Clear CMOS ตัวนี้ CLR CMOS ค้างไว้สัก 3 วิ 5 วิ 10 วิ เท่ากับว่าเป็นการเคลียร์ CMOS ไปในตัว ไม่ยากนะครับ ผมจะบอกให้ว่าสวิตช์เคลียร์ CMOS ตัวนี้บางยี่ห้อแพงๆ แม่งไม่มีมาให้นะครับ มันถอดออกไปแล้ว แต่ ASRock อะเท่าที่ผมจำได้ แม่งแบรนด์นี้แม่งไม่เคยทิ้งเลยสำหรับ short circuit ตรงนี้ที่เป็น CLR CMOS หรือว่า Clear CMOS มีอะไรอีกไหม ด้านหลัง เท่านี้ครับ บ่งบอกได้ชัดเจนมากว่าเป็นบอร์ดราคาถูกราคาประหยัด ที่เหลือเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันปกติไม่ได้มีอะไรหวือหวา SATA สำหรับฮาร์ดดิสก์ 2.5 SSD 2.5 3.5 ฮาร์ดดิสก์ 4 ช่อง PCIe Gen 4 นะครับ ยังไม่ใช่ Gen 5 ตรงนี้เป็น Safe Slot Steel Slot แล้วแต่จะเรียกเลย ก็คือมี Stainless Steel รับน้ำหนักของการ์ดจอ เผื่อใครใส่การ์ดจอหนักการ์ดจอใหญ่หรือว่ากลัวว่าสล็อต PCIe จะแหกเวลาแงะเวลาใส่ ตัวนี้มีมาให้ ใครรู้ราคาหรือว่าใครหาราคาเจอที่ขายในไทย คอมเมนต์บอกกันทีหนึ่งนะครับ ของที่แถมครับ ฝาปิด Back IO 1 ชิ้น นี่มีฟอยล์โฟมนิ่มๆมาให้ด้วย แล้วก็น็อตที่ ASRock ให้มาเยอะเลยก็คือสกรู 3 ตัวครับสำหรับยึด Interface M.2 เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้ อย่าลืมนะครับ ใครรู้ราคาบอกผมที ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ใครที่อยากจะเล่นแพลตฟอร์มที่เป็น CPU AMD แล้วมองหาเมนบอร์ดที่ไม่เน้นสวย ไม่เน้นหรูหรา ฟังก์ชันยังอยู่ครบ การเชื่อมต่อยังอยู่ครบ ในราคาที่ไม่แพง ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ครับ ASRock B650M-H/M.2 Plus ขอบคุณ ASRock Thailand ครับ ขอบคุณ ASRock เมืองนอกด้วยที่ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้เรา เราจะมีอะไรมาให้ดูอีกสั้นๆ แบบนี้แต่ได้ใจความแบบนี้ รอติดตามก็แล้วกันครับ ลาไปก่อน ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom เจ้าของเดียวกับ Commix สวัสดีครับ